ต้านไม่ไหวแล้วจ้า กับกระแสพระแม่ลักษมีที่วัดไผ่เงิน สายมูเขาไหว้กันว่า ถ้าอยากงานปัง เงินไหล ความรักสมหวัง ต้องมาให้ได้สักครั้ง แต่แค่ไปไหว้อย่างเดียวไม่พอ วันนี้เราจะพาไปไหว้แบบถูกวิธี พร้อมบอกของไหว้ที่ควรเตรียม เลื่อนผ่านได้แต่ระวังพลาดพรดีๆ ที่พระแม่อาจตั้งใจจะให้คุณนะ
อยากขอพรก็ต้องเอาใจพระแม่ ของไหว้ก็ต้องจัดเต็ม จะขอพรให้ถูกหลักต้องไหว้พระพิฆเนศก่อน จะส่งคำขอพรให้ถึงต้องกระซิบหูพี่หนูมูสิกะนะคะ จะขอพรพระแม่ถ้าไม่อยากถูกปัดตกต้องขอให้ถูก ไม่ควรบนบานศาลกล่าว อยากขออะไรให้ขอเลย เคล็ดลับของที่นี่คือการโกยรับพรจากมือพระแม่ หยิบกระเป๋าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลย วันที่ 8.8 นี้วันวาลาลักษมี วันที่พระแม่จะไม่ปฏิเสธคำขอพร ใครที่เป็นลูกรักพระแม่ห้ามพลาดนะคะ ส่วนถ้าใครไม่ว่างสามารถฝากไหว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลย